ก็อยู่กันบนทางด่วนนะ แล้ว <laughs> เปลี่ยนแผนโดยฉับพลัน ซึ่งเจ้า Black Thunder เนี่ยเขาก็มาร่วมมือกับ Family Mart ในไดวารอยเน็ตมิโต้นะคะ ว่าอย่าเปิดประตูแล้วอาบน้ำนะจ๊ะ ขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนนะ ชุดนอนยาวถ้าเป็นหนุ่มๆก็จะโล่งๆหน่อย กาแฟของไดวาเนี่ยอร่อยมาก เพราะว่านัตโต้เนี่ยเป็นสินค้าโอท็อป
แรฮิตาชิวากิว
นามาแฮมนะคะ ตอนแรกเราก็แบบแอบตกใจมาญี่ปุ่นใหม่ๆ เฮ้ยนี่มันคือหมูดิบ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคือนามาแฮมเดอร์ทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนทางด่วนนะ แล้ว <laughs> เปลี่ยนแผนโดยฉับพลัน ตอนแรกนะคะ เราตั้งใจจะพาเพื่อนๆไปชมสวนนี้นะคะ ที่เมืองเขาเรียกอะไรคาซามะเนาะ
อืม
เป็นสวนดอกซูซูจิอะนะคะ เขามีเทศกาลพอดี แต่ว่าเนื่องจากสภาพอากาศไม่เป็นใจแล้วก็
ไปไม่ทันด้วย
ไปไม่ทันด้วย พอไปถึงก็สวนปิดนะคะ
เป็นตะ เป็นตะต่อนยอนอันนี้ตะตอนยอนทัวร์
ใช่ เราก็เลยเปลี่ยนแผนกระทันหันก็เลยถ้าอย่างนั้นเราก็เข้าโรงแรมเลยละกันนะคะ
อืม
วันนี้เราก็ตั้งใจจะไปพักกันที่เมืองมิโตะนะคะ อยู่ในจังหวัดอิบารากิ ซึ่งมิโตะเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรเมืองหลวงของจังหวัดอิบารากิเนาะเป็น
ใช่ อืม
center city นะคะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาก็จะมีสวนชื่อดังนะ ก็ต้องดูพรุ่งนี้ว่าสภาพอากาศพรุ่งนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วเราจะได้ไปสวนชื่อดัง1 ใน 3ของญี่ปุ่นหรือเปล่านะ ก็ มาลุ้นกัน และ
ใช่
ที่สำคัญตอนนี้พี่อปลุงมีอะไรใหม่
มี Black Thunder
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ ชื่อว่า Black Thunder นะคะ ซึ่งเจ้า Black Thunder เนี่ยเขา product จริงๆของเขามันคือเป็นช็อกโกแลตเนาะชื่อดังน่าจะเป็นของฮอกไกโดนะ อันนี้อร่อยมากเวลาสาวแซ่บกลับเมืองไทยอ่ะชอบซื้อไปฝากคนทางบ้านนะคะ ซึ่งเจ้า Black Thunder เนี่ยเขาก็มาร่วมมือกับ Family Mart ในญี่ปุ่นนะตอนนี้นะ ก็ออกเป็นเครื่องดื่มเฟรปเป้นะคะ แก้วละ 320 เยนก็ประมาณ 100 บาทเนาะ อร่อยไหมพี่อบลุง
อร่อยมากเลย
อร่อย เมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึง
คือ ใช่เพราะลุงชอบพวกช็อกโกแลตอยู่แล้วไง
อ่า
มันก็ถูกใจพอดีมันก็จะมีเม็ดช็อกโกแลตเป็นกรุบกรุบกริบกริบ
ใช
คล้ายๆเม็ดที่เราเอามาปั้นในวันสงกรานต์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
่
<laughs> ว่าอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะแป้ง
แป้งเลย เออเป็นเม็ดเม็ดอย่างนั้นอ่ะ
แป้ง แป้งโบราณอ่ะ แป้ง
เป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ เออ แต่ว่าลักษณะเป็น
เออมันจะเป็นสามเหลี่ยม
ถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆคือเหมือนอาลัว เหมือนขนมอาลัวเป็นแบบ
อืม
choc chip เออ มันคือ choc chip แต่ว่าแป้งอันนั้นเขาเรียกแป้งอะไรอ่ะ
ใช่
แป้งดินประสิวเหรอ
ใช่ที่มันเป็นเม็ด
แป้งอะไรสักอย่างอ่ะ
เม็ดสามเหลี่ยม
เออเออเราลืมชื่อแป้งอันนั้น แต่ว่า <laughs> ลักษณะก็คือเป็นช็อกโกแลตที่เขาอยู่ในเจ้า Black Thunder เนี่ยแหละค่ะ สรุปว่าอร่อยนะคะ ก็เอามากินเผื่อเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้กินทิปกันนะคะ
อืม
โอเค ก็เดี๋ยวไปดูต่อเลยนะคะ ว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันต่อ
กันที่เมืองมิโตะ
ใช่ เดี๋ยวให้พี่อบลุงไปขับรถกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะสาวแซบก็มาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คืนนี้เราก็พักกันที่โรงแรมที่มีชื่อว่าไดวารอยเน็ตมิโตนะคะ อยู่ในเมืองมิโตะ จังหวัดอิบารากิค่ะ ซึ่งเมืองนี้เราไม่เคยมา ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ไหนๆมาแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูเลยละกันว่าโรงแรมไดวาเนี่ยที่นี่เป็นยังไงนะคะ พิกัดเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะ JR ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ ถึงแม้ไม่มีรถเนี่ยเราก็ลงรถไฟแล้วก็เดินมาได้ แต่ถ้าใครขับรถมาเขาก็มีที่จอดรถนะคะ ค่าที่จอดรถเนี่ยก็ คืนละ 600 เยน อันนี้เป็นส่วนลดนะ ของทางโรงแรมเขาทำไว้กับที่จอดรถซึ่งเป็นตึกข้างกัน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คืนนี้นะคะเราก็พักกันที่ห้อง 1304 นะคะ พอปิดประตูเนาะก็จะเจออันนี้นะ ค่อนข้างมืดนะ เนี่ยโรงแรมญี่ปุ่นสาวแซ่บไม่ค่อยชอบแบบ ไฟมันน้อยไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้แขวนเสื้อ นี่ และอันนี้นะคะเป็นตัว refresh นะคะ ก็มีทุกโรงแรมเลยนะคะ ไฟมาแล้วพี่อปลุงมาช่วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นตัวฉีด refresh นะคะ เขาติดเบอร์ห้องไว้ด้วยนะ ห้ามเอากลับไปนะจ๊ะ อันนี้ไว้ฉีดพวกเสื้อผ้านะคะ ที่เราต้องใส่ซ้ำพวกแจ็คเก็ตกางเกงยีนส์นะคะ อันนี้ก็เป็น ที่รีดกางเกงนะคะสำหรับนักธุรกิจนะ เป็นแบบที่รีดแนวตั้งส่วนใหญ่โรงแรมในยุโรปก็จะมีโรงแรมญี่ปุ่นมีเยอะมาก เขาก็จะมีแปรง มีไม้ช้อนรองเท้า มีที่ขัดรองเท้า แล้วก็มี slipper 2 อัน อันนี้กระเป๋าเราเองนะคะ วางรุงรังนิดนึง ทางเข้าเนี่ยค่อนข้างแคบนะคะ room key ก็จะเป็นกระดาษบางๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ กดเพื่อให้คนมาทำความสะอาดห้องอะไรแบบนี้นะ ถ้าเรานอนแบบว่า 2 คืนนะคะ หลังจากนั้นนี่เราก็จะเจอกับ กระจกนะคะ แล้วก็ประตูห้องน้ำเขาก็จะมี caution ด้วยนะว่าอย่าเปิดประตูแล้วอาบน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าควันมันออกมาเนี่ยเดี๋ยวเครื่องจับควันเขาจะจับได้นะคะ แล้วก็สัญญาณไฟไหม้จะดัง นี้เราก็มาดูภายในบริเวณห้องน้ำนะคะ ก็จะมีโซนโถส้วมแล้วก็อ่างนะคะ เรามาดูกัน อันนี้เป็นพวกเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เป็น cotton bud แปรงสีฟันนะคะ แปรงสีฟันสาวแซ่บดูหน่อยโอ้ยอันนี้แปรงสีฟันดีงามของไดวาเนี่ย ตัวแปรงสีฟันเขาอะมันจะมีเขาเรียกอะไรอะมีขน layer อะอันนี้ใช้ดีนะคะ แล้วก็มี แปรงหวีผมที่โกนหนวดนะคะ มีแก้วน้ำให้ ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างหน้าล้างมือนะคะ ของอะไรเอ่ย Face and Hand Foam ของบริษัทคาโอนั่นเอง สินค้าดีงามมากนะคะ แล้วก็นี้เป็นเครื่องใช้ต่างๆนะคะ สบู่อาบน้ำ แชมพู conditioner ก็มาเป็นเซตเดอร์ นี่สาวแซบจะให้ดูนะคะ นี่ก็ดีงามอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเขาบอกเลเวลน้ำนะสำหรับคนที่ชอบแช่น้ำนะคะ เขาก็จะบอกว่าเลเวลประมาณนี้เนี่ยน่าจะกำลังดี ก็มีเครื่องใช้ให้พร้อมทุกอย่างนะคะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ วันนี้เราจองห้อง double มานะคะ เขาก็จะมีไฟฉายอยู่ที่หัวเตียงให้ มีเครื่องปรับอากาศ มีไฟที่หัวเตียงนะคะ อันนี้เราอาจจะต้อง ถ้าเปิดนี้คือปิดเลยแหละเปิดไฟแล้วสว่างขึ้น อันนี้เราอาจจะต้องขอหมอนนะคะ ขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนนะ ใครเจอเรื่องนี้คงแบบรู้อายุ
อ๋อไหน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 รีวิวเตียงแล้ว ให้พูดเรื่องมากเรื่องเตียงนะ
เป็นไง
น่าจะ3 ถึง 5 3เต็ม5ไม่ได้ถึงกับสากแล้วก็ไม่ได้ลื่นมาก
อ่าฮะ
ลื่นระดับหนึ่ง3.5แล้วกัน
อืม
ส่วนอันนี้มีความสากค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็ประมาณ3 2.8อะไรเงี้ย เต็ม 5ส่วนหมอนแน่นดีนะ
โอเค หมอน แน่นดีแต่อาจจะต้องโทรขอ
แต่ลื่นหน่อย ก็ถือว่า3.5แต่ต้องโทรขอนะ
ใช่สำหรับคนที่ติดหมอนกอดนะคะ เดี๋ยวเราโทรขอ
อืม
โรงแรมญี่ปุ่นดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่มีชุดนอนเนี่ยเขามีให้นะคะเป็นชุดนอนแบบนี้
อืม
ชุดนอนยาว ถ้าเป็นหนุ่มๆก็จะโล่งๆหน่อยนะคะ โอเค
ตัวนี้มีปลั๊กแต่เป็นรุ่นเก่าต้องไม่มีปลั๊ก
<laughs> เขากำหนดให้เสียบเท่าไหร่อ่ะพี่โอ๊ค600 วัตต์
ไม่เกิน 600 วัตต์
ใช่
ก็พวก iPhone ได้แต่ต้องมีเต้าแปลง อันนี้นั่งทำงานได้นิดหน่อย ก็สองคนพอดี
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นที่วางของ เราก็เอาไว้กลางวางกระเป๋าได้พาดเสื้อผ้านะคะ ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่อง
Air Filter
Air Filter มีทุกโรงแรมแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่ โรงแรม
อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะ นั่งดีงามมาก มีขวดน้ำให้นะคะ โรงแรมนี้ดีงามมีน้ำฟรีให้2ขวดนะคะ
ให้สองขวด
มีปลั๊กเสียบให้2ปลั๊กนะคะ แล้วก็มีกระจกให้ด้วย มีไดร์เป่าผม อันนี้ไดขัดใจมากอะกว่าผมจะแห้งนะคะ และส่วนอันนี้ค่ะ เป็นเขาเรียก complimentary นะคะ กาแฟของไดวาเนี่ยอร่อยมาก สาวแซ่บดริปรับประทานแล้วติดใจนะคะ เขาก็ให้หยิบได้เนี่ยแหละ ก็ไปหยิบที่ตรง front นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น complimentary ให้สาวๆนะคะ ก็เป็นโคเซ่มาร์กหน้านะคะ ไฮยาลูรอน ซึ่งอันนี้เคลียร์เทิร์นใช้ดีมากนะ สาวแซ่บชอบ แล้วก็เขาก็มากับชาค่ะ เป็นชาชงนะคะ Wi-Fi มีฟรี อันนี้มีทีวีให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวิวค่ะ วิวจากห้องโรงแรมเราเนาะ
ติดสถานีเลย
ใช่ ซึ่งพิกัดเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสะดวกนะคะ
เนี่ยถ้ามองไปจะสามารถจะสกายวอล์กมาจากสถานีได้เลยนะ
อ๋อ
เนี่ย มีคนเดินไปเดินมาติดห้างเลยนะครับ ห้างมิโตะเซาท์ทาวเวอร์ โอป้านะ ห้างชื่อโอป้า
ห้างชื่อโอป้าด้วย
เออนี่ไง
แต่นี่อบลุงอยู่นี่นะ
โอลุงโอลุงกับโอป้า
<laughs> ก็สะดวกดี แล้วที่สำคัญคือเมืองมิโตะเนี่ยเขาก็เป็นที่ตั้งของสวนเนาะอย่างที่สาวแซ่บบอกว่าเป็นสวน
อืม ไคราคุเอน
1ใน 3ใช่สวนสวยของญี่ปุ่นนะคะไครากุเอ็นเราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่า อันนั้นน่ะสวนหรือเปล่าน่ะ ไม่แน่ใจ <laughs> มันมีความ
มีความย้อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดู
ย้อนยุคย้อนยุค
ค่ะเรามาดูตรงนี้กันก่อน ตรงโซนนี้นะคะเขาก็จะมีถ้วยนะคะ แล้วก็มีชาให้มีอุเมชะชาบ๊วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่โอ๊คเพราะว่าที่สวนไคราคุเอ็นเนี่ยเขาเด่นเรื่องต้นบ๊วย
อืมอืม
ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะเขามีเทศกาลชมต้นบ๊วย
เออ
ดังนั้นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบ๊วยของเขาขึ้นชื่อ
อืม
ก็มีอุเมชะนะคะ
อืม
ส่วนนี้ก็คือเป็นชาเขียว
อืม
เนาะชาเขียวเซนชะ
อืม
นี่นะคะ ส่วนด้านล่างก็เป็นกาต้มน้ำ
อืม
นะคะ นี่โรงแรมญี่ปุ่น
ต้องอย่าลืมเปิดด้วย
ใช่ เขาจะมีสวิตช์นะคะ ที่เราเอาไว้เปิดตู้เย็น
บางคนคนใส่ไปก็กลับมาจากกลางคืนกลับมาห้องก็ไม่เย็นทันที
ใช่ <laughs> ตู้เย็นเขาก็จะไม่มีอะไรให้เลย เพราะว่าน้ำเขาจะไปตั้งไว้ข้างบนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำเข้ามา
อืม
มาดูลิ้นชักกันหน่อย โอ้ อันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ก็คือเป็นพวกสายแลนที่ชาร์จต่างๆและที่สำคัญเนี่ย
สายชาร์จอืม
อันนี้เขาใส่ใจมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวใบของแมวดำนะคะ
ส่ง พัสดุ
ในกรณีที่เราจะส่งกระเป๋าเนาะ อย่างสมมติแบบเราไม่อยากแบกกระเป๋าใหญ่ๆ
อืม
หรือว่าของเยอะเกินไป
อืม
แล้วเราเดินทางโดยรถไฟนะ เราก็ใช้บริการแมวดำ
อืม
แล้วก็ฝากทางโรงแรมเนี่ยส่ง
ที่นี่เขามีซักรีดด้วยนะ
ได้ ใช่ มีซักรีดด้วย
อืม สามารถจะสั่งได้
หรือว่าเขาก็มีตู้แบบหยอดเหรียญนะคะ
อืมไปทำเองก็ได้
ก็ใช้อยู่ชั้น6มั้ง
ถูกกว่า
อันนั้นเราก็หยอดเหรียญแล้วก็นั่งรอ มีทั้งเครื่องซักเครื่องอบนะคะสำหรับคนที่พักหลายๆคืน
ถูกกว่า อืม
โอเค ก็คร่าวๆนะคะ
อืมทีวีเดี๋ยวนี้เขาไม่ดูกันแล้วนะ
เดี๋ยวพี่โอ๊คเราจองมาเท่าไหร่อ่ะ
เออราคา
ใช่
ก็นี้นะครับราคา
7,668 เยน
68ก็เป็นเงิน2023ใน rate ตอนนี้ซึ่ง
2023
rate เงินเยนมันตกนะมันก็จะดูถูกหน่อย
ค่ะ
สำหรับคนไทยนะครับก็คือจริงๆ แต่ว่า ก็เป็นช่วง Golden Week นะมันอาจจะสูงนิดนึงแล้วเราจองแบบ
กระทันหันบอกเขาไปเลยว่าเราจอง
last minute
เมื่อวาน
เขาเรียก last minute
<laughs> ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบปุ๊บปั๊บทริปนะคะ
อืมใช่
เราจองเมื่อวานเราก็มาวันนี้เนาะ
อืม โอเค ไว้ดูเราจะทำอะไรตอนเย็นกันต่อนะ
ค่ะ
ไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ร้านรับประทานอาหารเย็นแล้วนะคะ ร้านมีชื่อว่ามงโดโกโร่ค่ะ
อืม
ซึ่งอยู่บริเวณห้างเนาะที่ชื่อว่าห้างโอป้าใช่ไหมโอป้าโอป้านะ
อืม
ร้านนี้เนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นอิซากายะที่เขาจัดห้องส่วนตัวนะ อันนี้ก็มั่นใจปลอดภัยได้นะคะ
อืม
เมนูที่ทางร้านแนะนำนะคะ ก็คือเป็นหอยนางรม
อืม
แล้วก็เป็นอะไรนะฮิตาชิฮิตาชิกิวใช่ไหมคะ
ก็มี ฮิตาชิกิวเป็น วัวพื้นถิ่น
อ่าฮะ
ของฮิตาชินะก็จะเขาจะมี rank A4 A5
อ่าฮะ
ผสมกัน
เดี๋ยวต้องบอกว่าฮิตาชินี่คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งฮิตาชินากะนะคะ
ใช่
อยู่ในจังหวัดอิบารากิเนาะ
ใช่ ก็เป็นวัวที่เลี้ยงพื้นถิ่น
อ่าฮะ
แล้วก็เนี่ยเขาก็มีเมนูเกี่ยวกับฮิตาชิเช่นกิว fillet เทปันยากิสเต็กอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม อ่า
ก็จะมีเป็นเสียบไม้
เสียไม้ย่าง
ราคาก็ไม่ได้แรงมาก
เสียไม้ย่างนี่ไม้เท่าไหร่ ประมาณ400 เยน
ไม้400 เยนซึ่งถูกกว่างานมัตสึรินะ
ก็ มาซึริต้อง 600 ใช่
งานมัตสึริบางทีก็ 500-600นะเออ แล้วก็มีโอ้เยอะแยะ
อันนี้ก็เป็นอ๋ออันนี้เป็นเนื้อหมู
เออเป็น half ชาบูอ่ะ
เออหม้อชาบูก็มี
half บุตะ อืม
ก็คือร้านอาหารอิซากายะนะคะ อย่างที่เราเคยนำเสนอไปหลาย ๆ ครั้งนะคะ เขาจะมีความแตกต่างก็คือ เขาจะรวมอาหารหลากหลายประเภท เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นราเมงก็ร้านราเมงเลย ร้านซูชิก็ซูชิเลย แต่ว่าอิซากายะเนี่ยก็คือจะรวมทุกสิ่งอย่างนะคะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้เด่นดังด้านใด ส่วนใหญ่ก็จะคือจะเน้นพูดคุยเน้นกินกันมากกว่า
อาหารอิตาเลียนยังมีเลยอืม
อิตาเลียนก็มีพิซซ่านะคะมีปลาดิบก็มี
จริงๆมาก็ครบนะปลาดิบก็มีนะ
ใช่
สำหรับคนที่แบบมากันหลายๆคนแล้วแบบ
อ่า
มีความชอบไม่เหมือนกัน
อ่าเรียกว่าสมานฉันท์
ใช่ไหม เอาใจเนี่ยขนาดพวกทอดยังมีเลย
<laughs> คิดถึงโอซาก้านะคิดถึงฝั่งคันไซ
ใช่ โอปรุงก็ไม่ได้กินนะแต่พอไปโดนที่โอซาก้าแล้วดันชอบเขานะ เพราะของทอดเราก็ไม่ค่อยชอบนะอ่ะ
<laughs> แล้วส่วนอันนี้นะคะ
งั้นเดี๋ยว
เป็นเมนูที่สาวแซ่บแนะนำนะ ก็เป็นหม้อไฟนะคะ ปลาเขาเรียกปลาอังโกะนะคะ อย่างเช่นถ้าใครเคยกินอังกิโมะเนี่ย ไอ้กลมๆเนี่ยนะคะ อังกิโมะนี่ก็คือเป็นตับปลาเขาเรียกว่าโฟกาแห่งท้องทะเลนะคะ ก็แนะนำเมนูนี้เขาบอกว่ามันหากินได้ยากนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นนาเบะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาอะมีนัตโต้โรยอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่านัตโต้เนี่ยเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดอิบารากิเนาะ ดังนั้นเขาก็เลยนำนัตโต้เนี่ย มาใส่ในเมนูค่ะ ถ้าใครชื่นชอบก็แวะมาลองนะคะ ส่วนด้านล่างก็คือเป็นมตสึนาเบะนะคะ ก็เป็นนาเบะเครื่องในวัวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเนี่ยค่ะซูกุบะชิคเก้นนะคะ ก็เป็นซุปไก่ที่มีคอลลาเจนกินแล้วผิวสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บบอกปรุงไปเลือกก่อน
นี่เขามีโอซุซุเมะก็แปลว่าเมนูแนะนำ
อะไรนะคะ อ่าฮะ
นะก็มีเกี่ยวกับ oyster ด้วยใช่ไหมเป็น
ใช่เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเลไง
เนี่ยมียากิ oyster ก็คือเป็น grill นะ
เป็น grill แล้วก็ชิโอะเลมอน
แล้วก็มี อ่า
ก็คือตอนนี้ไม่มีแบบทานสดไม่ได้
อ่า
เพราะว่าหมดฤดูก็จะเป็นฤดูที่เขาต้องเอามา
เป็นแนว grill หมดเลย
ใช่ต้องเป็นแนวย่าง
อ่า
ถ้าจะทานสดต้องมาช่วงฤดูหนาวนะคะ
แล้วก็มีเนื้อม้าด้วย
ใช่ใช่เนื้อม้า
เออเขาดังที่นี่หรือเปล่าเห็นมีหลายหลายเมนหลายร้านเลยนะ
ทางแถบเนี้ยนะมาเพราะว่าเขาอยู่ติดกับฟุกุชิมะไง
อ่า ใช่
เนาะโอเค เดี๋ยวให้เราสองคนเลือกเมนูก่อนนะคะทาดาจานแรกของเราก็มาแล้วนะคะ
โอเค
อันนี้ก็เป็น
แรฮิตาชิวากิว
ค่ะ
สเต็กนะครับ
โอ้โห
ก็ยังมีความแรๆอยู่เลยนะ
คนไม่กินเนื้อนี้แบบว่ากลืนน้ำลายอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ
อ่าฮะอันนี้เขามีน้ำจิ้มเหรอพี่อบ
น้ำจิ้มเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรยูกิยูกิอะไรสักอย่างเป็นไข่เออ
ไข่แดงเหรออ่า
เดี๋ยวลองเจาะไข่แดงก่อนนะ
ต้องเจาะด้วย
มันจะได้เยิ้ม
เออไข่แดงที่ญี่ปุ่นค่อนข้างหวานเนาะ
ๆอืม
ไข่ดิบนะ
นี่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มแบบนี้เป็นไงนะลองครั้งแรก
อืม ตัวแทนหมู่บ้านนะคะ เป็นไงบ้าง
อืมอร่อยมาก อร่อย
อ๋อ
อืม
ใช่อันนี้เป็นนามาแฮมสลัดนะคะ
อืม
กลับมาที่เนื้อวัวเป็นอย่างไรบ้างคะ
นุ่ม ละลายในปาก
อืมคุ้มค่าแก่การ
คุ้มค่าคุ้มค่า ถ้ามีข้าวนี่ก็ลงพอดีเลย
อือหือ
เดี๋ยวลองอีกสักชิ้นหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่โดนเต็ม
อ๋อฮะ ด้วยความที่อิซากายะมันแบบจะเสียงดังนิดนึงนะ
ๆอืม
เราก็ไม่รู้จะสู้ห้องข้างๆได้ไหมนะ เป็นไงชิ้นสอง
ใช้ได้เลยอร่อย
โชโดอร่อย
อร่อยอร่อยต้องมาลอง
<laughs> ต้องมาลองนะคะ
อืมนุ่มมากละลายในปาก
นามาแฮมของเรานะคะสลัด สำหรับสาย healthy วันนี้เราจะกินอย่างละจิ๊ดอย่างละหน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้สาวแซ่บชิมน้ำมะสลัดน้ำมะแฮมสลัดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวดูนะครับ
นี่นะคะ เราก็เป็นสาย healthy นะ หรือเปล่า
อืม
ชิมละเด้อ นามาแฮมนะคะตอนแรกเราก็แบบแอบตกใจมาญี่ปุ่นใหม่ๆเฮ้ยนี่มันคือหมูดิบจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือนามาแฮมเด้อทุกคน กินแล้วนะคะ คำว่าคือสลัดแล้วแหละ อร่อยกลมกล่อม
แฮมเป็นไงแฮมเป็นไง ก็แฮมธรรมดานะ
อืมไม่คาว
เค็มๆ โอเคครับ
มาแล้วนะคะเมนูเสียบไม้ทอดนะคะนี้เป็นเมนูชื่อดังของทางฝั่งคันไซเนาะแต่เราไม่ได้ไปคันไซแล้วก็คิดถึงนะก็ต้องมาหากินกันที่นี่
เขาก็เรียกว่าคุชิคัตสึ
คุจิคัตสึใช่คุจิแปลว่าเสียบไม้คัตสึก็แปลว่าทอดนะคะ
อืม แต่เขาต้องอ่านว่าคัตสึคุชิหรือคุชิคัตสึ
คุจิคัตสึอย่าถามเรื่องชื่อโอเค
อ๋อโอเค
ในจานนี้มีอะไรบ้างนะคะมีเรนคนหรือว่ารากบัวมีมันหวานญี่ปุ่นมีเนื้อมีไก่มีหมูซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไม้ไหนเป็นอะไรเดี๋ยวจะให้พี่ลุงชิมนะคะซึ่งสองอันเนี้ยเป็นผัก
อืม อืม
สามอันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ
อืม
อ่ะ พี่อบลุยเลย
คิดว่าอันที่ใช้เนื้อน่าจะเป็น
คิดว่าอันนี้ไหมหรืออันเนี้ย ไม่รู้สิ
อืม
อันนี้ไก่ป้าขาวๆเนี่ย
เออใช่
น่าจะอันนี้แหละเนื้อเนี่ย
ชิมหน้าหนึ่ง
จ้ะ จัดเลยจ้ะ ไหนขอดูหน่อย อันนี้อะไร <laughs> ไม่ใช่หมู อ่ะวาง
อร่อยอยู่ อืมเยอะ
ใช้ได้
อืมหอมมาก
เอาแล้วสรุปมันคืออะไร แยกไม่ออกอีก
หมู
โอเค อ่ะ อันนี้ให้เขา อ่ะ ต่อมา
อืม
อันนี้แหละเนื้อ เดานะ
อันนี้ดูดำๆนะ
ดำๆน่าจะเนื้อนะ
แต่ว่าเพิ่งทอดมากรอบนุ่มมาก
อือหือ
น้ำจิ้มดีมาก
อันนี้คืออะไร
อืมเนื้อ
นี่คือเนื้อนะคะ ก็คือเป็นเนื้อฮิตาชินั่นเอง
กะทิ
ก็เป็นเนื้อท้องถิ่นของอิบารากินะคะ
อร่อยดีใช้ได้หนาใหญ่นุ่ม
อ่าฮะ
กรอบนอก ละมุน
ละมุน
อืมเยี่ยมครับ
มาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเมนูเนื้อวัวอีกแล้ว
อืม
ฮิตาชิกิวนะ ลาย marble แบบว่าอลัง และส่วนอันเนี้ยวิงวาวมากอ่ะ คือเขาเป็นหินร้อน
เรียกโยกัง
อ๋อฮะ
อืมโยกังสุกี้ยากิ
อ๋อฮะ
เป็นสุกี้ยากิแบบวางบนหินร้อนนะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นแบบต้มนะไม่ใช่นะ
แล้วมันร้อนแล้วเหรอ
ลองดูก่อน ร้อนแล้ว กินทีละชุด
ทีละชิ้น ละเมียดมาก
ถูก
นะคะ ในระหว่างที่เรารอเขาสุกนะ นี่ อันนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อวัวฮิตาชินะคะ เป็นย่างทะเล ก
อืม
็คือเป็นน้ำจิ้มนะคะ เราก็สั่งมาลองให้พี่อบลองนะคะ ส่วนนี้น้ำจิ้มเขาก็คือเป็นไข่แดง
อืม
โอ้ยต้องเจาะไข่แดงจ้า กับโชยุเด้อ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอเขาสักนิดนึง เนี่ยถ้าหินมันร้อนกว่านี้มันลงไปปุ๊บแล้วแบบฟืบเลยใช่
ฟูเลยใช่ไหม ใกล้แล้วล่ะ
อันนี้ด้วยความหิวนะ มันเขาก็จะค่อยๆละลาย พวกนี้คือแบบอย่าไปกลับบ่อย ก็คือวางเอาไว้
ทีเดียวกลับทีเดียวเลย
ทีสองทีนะคะ เนี่ยมันเขาค่อยๆแบบละลายละลาย คนที่ไม่กินนี่ก็บรรยายได้ดีนะ <laughs> คนกินเนื้อนี่ก็แบบว่านั่งกลืน ส่วนคนไม่กินก็กลืนตามนะคะ กลืนน้ำลายตามโอ้นี่เขาค่อยๆเมล
อืม
เพราะว่าเนื้อเนี่ยที่เขาใส่จานมา มันเป็นแบบเหมือนฟรีซมานะ เหมือนแช่แข็งมา
อืม เหมือนระดับ ใกล้ๆเคียง A5 เลยนะอย่างเงี้ยอืม
ชอบเสียง
เรียกว่าวันนี้มาแบบหายอยากเลย ฮิตาชิคิว
ฮิตาชิที่ไม่ใช่ยี่ห้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่เป็นชื่อเนื้อวัวนะคะ
อืม
สายพันธุ์ท้องถิ่นของจังหวัดอิบารากิเนาะ
อืม
เนี่ยเวลาเรามาตามต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เราก็พยายามหาเมนูท้องถิ่นนะ
อืม
ซึ่งร้านเนี้ยก็เป็นร้านแนวอิซากายะเนี่ยแหละ ที่สาวแซ่บกับอบลุงมากินนะคะ เขาชื่อร้านว่ามงโดโกโระนะ เราก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไร เราก็จ่ายเองกินเองนะคะ ซึ่งก็ดีนะ เพราะว่าเขารวมแบบพวก item เด็ดๆของจังหวัดเอาไว้เนาะ
อืม
จริงๆเมืองไทยอ่ะร้านอาหารก็น่าทำแบบนี้นะ หรือว่ามีอยู่แล้วนะ น่าจะเป็นแบบร้านอาหารท้องถิ่นนะคะ
อืม
แต่ละเมือง เออกลิ่นหอมมาก
อืม
ขนาดคนไม่กินเนื้อยังรู้สึกหอม
อ่า
แล้วอย่างนี้ไงคะเรารออีกแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ กลับเลยจ้า โอ้ เราจะย่างทันเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็บอกเดี๋ยวบอกเติมไฟได้แบบ
มัน เติมไฟได้ค่ะ
อืม
หรือว่าคนญี่ปุ่นเขากินแบบว่าแลๆแบบไม่ต้องสุกมากอะไรเงี้ยเพราะว่าก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืมแล้วแต่คนชอบ
เนี่ยพี่โอเอาขึ้นมาอีกชิ้นได้เลยนะ
อืม
เอาเลยค่ะพี่โอ
ชิมแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ที่แล้วนะ
โอ้ย
โอ้ยน่ากิน
เป็นไงคะ
อืม
ลวกลวก
ลวกไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนใช่ไหม
นุ่มอร่อย
กับสเต็กจานเมื่อกี้อันไหนอร่อยกว่า
นี่ดีกว่า
อันนี้อร่อยกว่าใช่ไหม
อืม
เอออันนี้มันดูแบบมีความ marble
แต่กินอาจจะสู้พวกมัตสึซากะไม่ได้โกเบอะไรจะอร่อยกว่า
อ่า
แล้วก็นุ่มละลายในปาก
อือหือ
อืม โอเคครับ
มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูกับไก่นะคะ ย่างด้วยทะเลเนาะ อันนี้เราก็สั่งแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็มาชิมหมูเลี้ยงภายในจังหวัดอิบารากินะคะ ไก่ก็เลี้ยงในจังหวัดอิบารากิ
เดี๋ยวสาวแซ่บจะชิมให้ดูนะครับ
เย่กินอะไรก่อนดีอะอันนี้น่าจะเป็นไก่
อืม
สกุเนะเนาะ เขาก็จะถามนะคะ เวลาสั่งเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะเอาย่างเกลือหรือว่าย่างทะเลนะ ส่วนตัวชอบทะเลนะคะ
อืม
นี่กินละเด้อ ไก่นุ่มมากเลยอะ แต่ว่า มันยังไม่หอม
อ๋อ
ส่วนน้ำทะเลอะมันจะมีความหวานค่ะ
อืม โอเค จะบอกว่าชุดนี้ประมาณ1,800นะ
อืม
อืม อันนี้ก็ประมาณ200-300ใช่ไหมอืม
ใช่ 300เยน
โอเคครับไปกินกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อฮิตาชินะครับเนื้อฮิตาชิวากิว กินแบบทะเลมาแล้วนะอันนี้ กินได้เลย ไม่ถึงกับว้าว แต่นุ่มมันนุ่มจริง เหมือนกินกับเกลือจะอร่อยกว่านะอืมคือแบบเกลือน่าจะอร่อยกว่าโอเคครับ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ